โอ้โห mood and tone ก็ยังแบบเนาะ country แบบฝรั่งฝรั่งเนาะ
ใช
ด้วยความที่แบ่บขาวไม้แล้วก็มีแบบตกแต่งจากเทาข้างนอกใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือแสดงว่าของพี่ปูก็ตั้งใจให้ประมาณ feeling interior เป็น feel นี้
ใช่แล้วเพราะว่า
มันต้อง mix กันอยู่แล้ว
ต้อง mix กันเหมือนอย่างที่คุยกับเบนว่าข้างนอกเราก็เป็นเท่ๆดิบๆเนอะพอเข้ามาข้างในก็เป็นวิลล่า
อืมอ๋อจากข้างนอก อ่าฮะ เออ homey มากเลย
ใช่ก็อยากให้ทุกอย่างมันดู homey แล้วก็วิธีการจัดวางแล้วก็ทำเป็น Open Plan
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าอย่างเฟอร์นิเจอร์ layout เนี่ยก็เหมือนกำหนด ฟังก์ชันจากตัวเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว
ครับ
ซึ่งก็ดูจากทิศของแดดในแต่ละวันเพื่อว่าเขาเรียกอะไร
อืม
ช่วงเวลาไหนอยู่ตรงไหนแล้วก็จัดตามนั้น จริงๆก็คือจัดตามใจฉันนั่นเองใช่ ก็คืออย่างช่วงเช้าเนี่ยตรงนี้มันร่มแล้วมันก็ชิลมากเป็น breakfast area ไปก็คือเป็น
อ่า
อืม
ที่จิบกาแฟกินอาหารเช้าริมบ่อบัวไป
อืม
พอแดดเริ่มมาเนอะเราก็ขยับเข้ามาตรงกลาง
อืม <laughs> ตามช่วงเวลาตามช่วงเวลา
<laughs> ประมาณนั้น